วิธีการนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่าย เพื่อให้เราสามารถที่จะตัดปัญหาพวกเศษใบไม้เนี่ยมันมาอุดรางน้ำฝนนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการรางน้ำฝนตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่อยู่รอบๆตอนนี้ก็มีการผลัดใบนะครับผมผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะไปขวางทางน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาจัดการที่จะทำให้กันใบไม้หรือว่าพวกเศษกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยที่มันปลิวมาเนี่ยไม่ให้มันตกลงไปในรางน้ำนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนี่ครับตรงนี้เราก็มีการโกยออกไปบ้างแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอีกเรื่อยๆ เราก็จะใช้ตะแกรงกรงไก่นะครับ ก็ที่เหลือจากที่เราไปปูพื้นคราวที่แล้วนะครับเราก็จะใช้ตะแกรงกรงไก่เนี่ยกันพวกใบไม้ที่จะลงมาในนี้นะครับผมสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวัดด้านกว้างอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ 45 เซนติเมตรแล้วเราก็ตัดได้เลย ส่วนทางด้านความยาวเราก็ตัดให้เข้ากับรางน้ำนะครับ อันนี้ของผมอยู่ที่ 79 เซนติเมตร โอเค จากนั้นเราก็ม้วนมันเข้านะครับ แล้วเราก็เตรียมที่รัดสายพลาสติกเลือกอันใหญ่หน่อยนะครับผม คราวนี้เวลาที่เรามัดนะครับ เราจะมัดที่ตัวข้อที่ 5 1 2 3 4 5 เราจะมัดที่ข้อนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับให้เหลือเอาไว้ข้อหนึ่ง ตรงนี้นะครับผมเพื่อเห็นเหตุผลว่าเดี๋ยวเราจะปิดรูที่รางน้ำได้พอดีนะครับ หลังจากติดแล้วมันจะเป็นแนวนี้ มันจะมีหางออกมานิดนึงเป็นตัวคิวอะครับผม เราก็จะมัดทางหัวทางท้ายแล้วก็ตรงกลาง 3 จุดก็พอนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันยาวก็ 3 จุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอันสั้นหน่อยก็ 2 จุดก็พอ ก็ทำความสะอาดเอาพวกใบไม้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาตะแกรงของเรามาใส่ลงไป โดยที่ให้ตรงส่วนหางที่เราเหลือเอาไว้นะครับ ให้มันหันขึ้นอย่างนี้ เกิดว่าเราจับดีๆเนี่ยมันก็จะเกยกับขอบของรางน้ำฝนนิดหนึ่งนะครับ ตรงส่วนปลายตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยกันใบไม้ที่จะมาลงตรงขอบของรางนะครับผม อันนี้แล้วแต่รางที่เพื่อนๆมีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นรางอย่างผมเนี่ยที่มันมีตัวเกี่ยวรางมาอยู่ข้างบนเนี่ย เราก็สามารถที่จะยึดกับที่เกี่ยวรางได้เลยนะครับผม เราก็จะใช้เข็มขัดรัดสายอย่างนี้นะครับ ล็อกตะแกรงกับที่เกี่ยวรางเอาไว้ อันนี้ล็อกไว้หลวมๆก็พอนะครับผม รัดเอาไว้ให้พอตึงก็พอนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่ารางน้ำฝนของเพื่อนๆเป็นแบบที่เกี่ยวอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็วางยาวไปได้เลย เราอาจจะต้องมาเจาะแล้วก็ยึดนะครับผม อย่างเช่นมาเจาะตรงนี้แล้วก็ยึด เจาะตรงนี้แล้วก็ยึดนะครับผม หลังจากเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตะแกรงเราทำพยายามให้ชิดขอบเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นข้อต่อนะครับแล้วก็ตัดตะแกรงนิดนึงแล้วก็สอดให้มันเข้ารูปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราก็ตัดนิดนึงแล้วก็ สอดให้มันเข้ารูปไปหลังจากเรียบร้อยเราก็จะได้แนวนี้เลย โอเคฉีดเลย เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไป ไกลไป ทำไมแม่นจัง เอาให้ลงตรงกลางเนี่ย เนี่ยครับถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้ ในกรณีถ้าเกิดว่ามีใบไม้ลงมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะกันใบไม้ลงไปในรางน้ำฝนของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวเข็มขัดรัดสายนะครับเดี๋ยวสักประมาณ3เดือน6เดือนแล้วก็ขึ้นมาดูทีหนึ่งนะครับว่ามันมีกรอบแตกอะไรหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆอาจจะลองดูว่าเปลี่ยนเป็นพวกลวดก็ได้นะครับผมมันก็อาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นรางน้ำฝนของเพื่อนๆอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ลองเอาไอเดียไปปรับใช้ดูนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับคลิปดีๆกับ Daddy's Tips นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ